เพราะว่า วิธีการเปลี่ยนแปลงวิภัตติเนี่ยที่ผมจะพูดต่อไปนี้ในส่วนของ ในส่วนของ การันในอิทธิลิงนะครับ การันในอิทธิลิงเอาเริ่มหลับแล้วยังไม่ทันไรเลย สองนาทีหลับเลย ท่านลองสังเกตดูแล้วก็ เปิดหนังสือเล่มเหลือง เล่มเหลืองตรงที่สรุปการเปลี่ยนแปลงวิภัตติไม่ทราบว่าหน้าที่เท่าไหร่ สิบเท่าไหร่ครับสิบ สิบเจ็ดนะ หน้าที่สิบเจ็ด ในหนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยได้ ดูจากตัวแรกเลยนะครับแล้วผมจะไล่พิมพ์ทีหลังแต่ตอนนี้เนี่ยให้ดูที่บนกระดาน ตอนนี้กญฺญาแปลว่านางสาวน้อย เป็นอาการันในอิทธิลิง กญฺญานางสาวน้อยอาการันในอิทธิลิงศัพท์เดิมของกญฺญาก็คือ กญฺญา ดังนั้นเอาคำว่ากญฺญาเนี่ยเป็นตัวตั้ง นี่คือศัพท์เดิมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ตัวไหนก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับคือวิภัตติ ศัพท์เดิมมันก็คือกญฺญา ส่วนศัพท์ไหนที่ลงวิภัตติแล้วมันไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งมันมีเยอะ ไม่เปลี่ยนแปลงนี่มันมีเยอะ ลองดู มาดูนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงนั่นแสดงว่ามันลบวิภัตติ ถ้าถ้า ศัพท์ว่ากญฺญาเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนั่นแสดงว่ามันลบวิภัตติแต่ถ้าลงวิภัตติมาแล้วไม่เปลี่ยนแปลงวิภัตติเหมือนกญฺญาโย นั่นแสดงว่าลงมาแล้วทำยังไงครับ ลงมาแล้ว คงไว้ ลงมาแล้วคงเอาไว้ คงเอาไว้ ทีนี้เราก็ลองมาดูว่า ฝั่งทางด้านเอกวจนะเนี่ย มันลงมาแล้ว ฝั่งเอกวจนะนะถ้าดูบนกระดานไม่ชัดก็ดูในหนังสือนะครับ ผมจะอธิบายแบบรวบยอด ลงมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ปฐมาที่หนึ่งกญฺญา ลงมาแล้วเป็นกญฺญานั่นแสดงว่ามันลงสี่แล้ว ลบสี่ทิ้ง ทุติยาที่สอง กญฺญาลงอังมาแล้ว
แปลงยาเป็นยา
คงอังไว้ อังเนี่ยมันจะขี่แค่สระอะ อิอุเท่านั้น มันจะไม่ขี่สระอาเพราะถ้ามันขี่ขี่คือมันอยู่ข้างบนนะ ถ้ามันขี่สระอาแล้วมันจะอ่านยังไงล่ะครับ ดังนั้นก็คือลงอังอังทุกตัวลงมาแล้วลงอังคงอังไว้ เออจำไว้นะ ตติยาที่สามกันยายะจตุถีที่สี่กันยายะปัญจมีที่ห้ากันยายะจตุถีที่หกกันยายะจตุมีที่เจ็ดกันยายะ ห้าตัวห้าวิภัต กันยายะหมด เราก็มองไปหันหันไปมองมองไปหันหันไปมองวิภัต วิภัตว่าตติยาลงอะไรวิภัตครับ ลงอะไรครับ นา จตุถีลงอะไรครับ จตุถีลงอะไรครับสา ปัญจมีลงอะไรครับ สมา ฉัตถีลง สาสัตมีลง สมิง นา สาสมา สาสมิงห้าตัวนี้ในกันยา ลงแล้ว แปลงเป็น ยะ จบ ลงแล้วแปลงเป็นยะนาสสมาสสมิง ลงแล้วแปลงเป็นยะครับกันยาอยู่เหมือนเดิมแต่วิภัตลงมาแล้วมันแปลงวิภัตแปลงนาสสมาสสมิงเป็น ยะ ทีนี้มาฟังทางด้านพหุวจนะครับ กันยาโย โยโยหินางหินางสุ กันยามันคงเดิมไหม คงไหมครับคงเดิมไหมอ่าคงเดิม นั่นแสดงว่าวิภัตโยโยหินางหินางสุ ลงมาแล้วให้ คงไว้ นี่ผมถึงบอกว่าผมสรุปรวบยอดแล้ว กันยาศัพท์เดิมเป็นกันยาลงโยคงโยไว้ลงหิคงหิไว้ลงนางคงนางไว้ลงสุคงสุไว้จบ จบ แล้วไม่เฉพาะเท่านี้นะครับ รัตติโย รัตตีหิ รัตตีนาง รัตตีหิรัตตีนางรัตตีสุคงไว้เหมือนกัน นาริโย นารีหินารีนางนารีหินารีนางนารีสุคงไว้เหมือนกัน รัชชุโยรัชชูหิรัชชูนังรัชชูนังรัชชูหิรัชชูนังรัชชูสุคงไว้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นโยโยหินังหินังสุ ของอิทธิลิงลงมาแล้วให้ คงไว้ ลงมาแล้วให้คงไว้ แต่ ถ้ามันเป็นกญฺญาแบบนี้ลงมาแล้วก็ลบวิภัตติทิ้ง แค่นั้นเองครับ จบ จบจริงๆอันนี้ นะนั้นก็สรุปว่า อ้าวสรุปว่ามันมีบางตัวที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วผมอยากจะให้ เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงวิภัตตินะแต่ว่า มองหน้ามองหน้ามองตาแล้วเหมือนว่าตื่นเช้าเกินแล้วก็ทำให้ง่วงนะ ก็ สรุปนะครับ สรุปวิธีการ เปลี่ยนแปลง วิภัตติกญฺญา สรุปวิธีการเปลี่ยนแปลงวิภัตติกญฺญานะครับ หนึ่ง เอ่อเอาเลขหนึ่งไปไหน หายไปไหนเนี่ย หนึ่งนา สะ สมา สะ สมิง ลงแล้วแปลงเป็นอะไรครับ ยะ อ่าสอง สองอะไรครับโย โย หิ นางหินางสุลงแล้ว คงไว้ ทีนี้มันก็มีบางตัวครับ สาม กญฺญา ลงสิแล้วก็ ลบสิ ตัวนี้ปัทมาเอกะครับ แล้วอะไรอีกสี่ กญฺญาเหมือนกัน ตัวนี้เป็นปัทมาพหุ ทำไงครับลงโย ลบโยเสีย อ้าว ต่อไปกันอะไรกันยัง กันยังตัวนี้ทุติยาเอกะ ลงอะไรครับลงอัง คง อังไว้แล้วก็รัตสะอาเป็นอะ กันยังกญฺญาโยกญฺญา กัญญายะกญฺญาหิกญฺญาภิกญฺญายะกญฺญานังกญฺญายะกญฺญาหิกญฺญาภิกญฺญายะกญฺญานังกญฺญายะกญฺญายังครับ สัตตมี กันยายะ กันยายัง สัตมีครับสัตมีเอกะทำไมถึงเป็นกันยายังมันเป็นสัตมีสัตมีลงสมิงนั่นแสดงว่าแปลงสมิงเป็นอะไร แปลงสมิงเป็น เป็นอะไรครับ
อา
เป็นยังไปเลยครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ด กันอะไรอาลปนะกัน กันเยครับกันเยอาลปนะเอกะ อาลปนะเอกะทำไมถึงเป็นเอเพราะแปลง ลงอะไรลงสี่แล้วก็ลบ สี่เสีย แปลง R เป็น A ตัวนี้จะยากหน่อยครับ จะยากหน่อยดังนั้นเนี่ยพอสรุปวิธีทำตัว ของ อาการันในอิทธิลิงแล้ว ก็ได้เท่านี้ครับ นาสสมาสสมิงลงแล้วแปลงเป็นยะ โยโยหินังหินังสุลงแล้วคงไว้ ที่แปลกมาบางตัวกันยาลงสีลบสีเสีย กันยาลงโยลบโยเสียกันยังลงอังคงอังไว้รักษาอาเป็นอะกันยายังสัตมีนะครับแปลงสมิงเป็นยังกันเยแปลง ลงสีลบสีเสียวแปลงอาเป็นเอ ก็สำเร็จรูปแล้วเราก็ไปแปลเหมือนกับวิธีการเปลี่ยนแปลงวิภัตและการันซึ่ง ผมจะ ไม่ทำตัวนะผมสรุปให้เท่านี้ สำคัญมากนะครับอันนี้สำคัญที่ ไม่ใช่มองแค่ผ่านๆถ้าเข้าใจนี้ปุ๊บ ไอการันตัวอื่นๆเราก็สามารถที่จะเข้าใจได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนแปลง วิภัตและการันของ การเปลี่ยนแปลงวิภัตและการันของกญฺญานะครับอาการันในอิทธิลิง